ร้อยโทเดนตายนำกำลังทหารนับร้อยบุกเข้ายึดดอยม่อนเคอที่มั่นของฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก่อนจะถูกระดมยิงด้วยปืน M16 อากาและจรวด RPG อย่างหนักแต่ร้อยโทเดนตายกับพวกไม่ถอยปักหลักยิงโต้ตอบอย่างดุเดือดพร้อมทั้งวิทยุขอกำลังและเครื่องบินสนับสนุนทั้งทางภาคพื้นดินและอากาศ ผลจากการปะทะทำให้นายร้อยโทกับทหารและชุดคุ้มกันสร้างทางได้รับบาดเจ็บสาหัส 18 นายพลทหารและชุดคุ้มกันเสียชีวิต 5 นายฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ถูกยิงได้รับบาดเจ็บตายเกลื่อนกว่าครึ่งร้อยยึดค่ายและอาวุธยุทโธปกรณ์ได้มากเป็นประวัติการณ์ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่เหลือสมสารหนีข้ามเขตแดนไปยังประเทศลาว เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง 14 สิงหาคม 2523 การกวาดล้างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่ได้รับการเปิดเผยในครั้งนี้เป็นการปฏิบัติการตามแผนยุทธการอิทธิชัย 23 วีรกรรมยึดดอยม่อนเคอในปี 2523 นั่นเองซึ่งมีพลตรีพร้อมผิวนวลผู้อำนวยการกองบัญชาการร่วมพตท 2324 กับพลตรีสงัดชาญวาทิตานนท์เสนาธิการทหารกองทัพภาคที่ 3 เป็นผู้อำนวยการส่วนกำลังเจ้าหน้าที่ที่เข้าร่วมปฏิบัติการครั้งนี้มาจากพตท 2324 โดยมีกำลังเจ้าหน้าที่ประกอบไปด้วยกองพันทหารราบที่ 473 จำนวน 16 ชุดปฏิบัติการซึ่งมีพันโทอิทธิพลสิริมณฑลเป็นผู้บังคับการร้อยโทปราโมทธีระแก้วเป็นผู้บังคับกองร้อยที่ 1 ร้อยโทสุมงคลดิษบรรจงเป็นผู้บังคับกองร้อยที่ 2 ทหารพรานและเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนอีก 5 ชุดปฏิบัติการรวมทั้งกำลังที่จัดจากกองร้อยทหารราบ 4731 กองร้อยทหารราบ 4732 และกองร้อยทหารราบ 4733 กับภารกิจแย่งยึดดอยม่อนเคอซึ่งเป็นเขตฐานที่มั่นสำคัญของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในเขตภาคเหนือ นอกจากนี้ยังมีชุดคุ้มกันสร้างทางของบริษัทอัครอนงค์จำกัดซึ่งรับเหมาสร้างเส้นทางสายยุทธศาสตร์ระหว่างอำเภอเทิงกับอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายอีก 2 กองร้อยซึ่งเมื่อรวมกำลังพลทั้งหมดแล้วได้ประมาณ 500 นาย โดยพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนั้นได้แบ่งพื้นที่การปฏิบัติงานในเขตงานภาคเหนือเป็น 5 เขตงานด้วยกันคือ 1. เขตงาน 52 ครอบคลุมพื้นที่ดอยหลวงเขตติดต่ออำเภอเชียงของอำเภอเทิงอำเภอเวียงชัยอำเภอแม่จันและอำเภอเชียงแสนมีกำลังติดอาวุธประมาณ 100 คนลักษณะการปฏิบัติการเป็นการโฆษณาชวนเชื่อหาสมาชิกกับราษฎรชาวเขามีการปฏิบัติต่อเจ้าหน้าที่อย่างรุนแรงเมื่อมีโอกาสบริเวณที่เคลื่อนไหวได้แก่บ้านเย้าขุนแม่เป่า บ้านเย้าขุนแม่คำและบ้านเย้าดอยหลวงรวมทั้งดอยขุนต่ำ 2. เขตงาน 8 ครอบคลุมพื้นที่ดอยยาว ดอยผาหม่น อยู่ในเขตอำเภอเชียงของและอำเภอเทิง มีกำลังติดอาวุธประมาณ 600 คน มวลชนส่วนใหญ่เป็นชาวเขาเผ่ามง ให้การสนับสนุนผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ประมาณ 2,300 คน ลักษณะการปฏิบัติคือขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในการสร้างเส้นทางและการพัฒนาพื้นที่เพื่อความมั่นคง มีการขยายงานมวลชนลงสู่พื้นราบ โดยเฉพาะเขตรอยต่ออำเภอพานกับอำเภอแม่สรวย บริเวณที่เคลื่อนไหวได้แก่ ห้วยจะยิน บก.เขตงาน 8 ดอยสันป่าก่อ ขุนห้วยป่าตาล บ้านเล่าอู่ บ้านเส้งเม้ง บ้านเล่าเจอ ดอยม่อนซัวยิง ดอยม่อนเคอ บ้านห้วยซ่าน หมู่บ้านจัดตั้งได้แก่ บ้านธงแดง บ้านธงรบ บ้านห้วยคุ บ้านห้วยหาน และบ้านห้วยเฮีย 3. เขตงาน 9 ครอบคลุมพื้นที่ดอยน้ำสา ดอยภูลังกา อยู่ในเขตอำเภอเชียงคำและอำเภอปงจังหวัดพะเยา มีกำลังติดอาวุธประมาณ 400 คน มีมวลชนในพื้นที่ให้การสนับสนุนประมาณ 1,200 คน ฐานที่มั่นได้แก่ ดอยน้ำสา บ้านแมวมอ บ้านขุนน้ำลาว และบ้านขุนน้ำยาว ซึ่งอยู่ในเขตรอยต่อของอำเภอปง กับอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน มวลชนที่ให้การสนับสนุนได้แก่บ้านน้ำสา บ้านป่ากล้วย บ้านห้วยแฝก บ้านน้ำต้ม บ้านแมวมอ บ้านเย้าผาแดง บ้านเย้าหนองห้า บ้านเย้าต้นพึ่ง บ้านใหม่ปางคา บ้านปางมะโอ 4. เขตงาน 7 ครอบคลุมพื้นที่ดอยผาจิและลำน้ำสาว อยู่ในเขตรอยต่อของอำเภอปง อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา และกิ่งอำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่าน มีกองกำลังติดอาวุธประมาณ 500 คน มีมวลชนในพื้นที่ให้การสนับสนุนประมาณ 2,000 คน ความเคลื่อนไหวที่สำคัญได้แก่ การขัดขวางการส่งกำลังของเจ้าหน้าที่ในการเข้าโจมตีฐานที่มั่นที่ดอยผาจิ ผาช้างน้อย และการขยายงานมวลชนลงสู่พื้นราบจากดอยผาจิเข้าสู่อำเภอเชียงม่วน อำเภอปง จังหวัดพะเยา และอำเภอสอง จังหวัดแพร่ รวมทั้งมีการส่งสมาชิกชั้นนำไปเผยแพร่และชี้นำในเขตงานใหม่ ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำพูน และจังหวัดลำปาง 5. เขตงาน 8/1 ครอบคลุมพื้นที่อำเภอพาน อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย และอำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง มีกองกำลังติดอาวุธประมาณ 120 คน การปฏิบัติการที่สำคัญได้แก่การขยายงานมวลชน การโฆษณาชวนเชื่อหาสมาชิกจัดตั้งแนวร่วมในพื้นที่ มีการส่งสมาชิกไปฝึกอบรมในเขตงาน 8 และในสปป.ลาว และการสะสมอาวุธยุทโธปกรณ์ รวมทั้งการก่อการร้ายด้วยการลอบโจมตีเจ้าหน้าที่ การปฏิบัติการเริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่ 10 สิงหาคม โดยกำลังทั้งหมดได้แบ่งออกเป็น 4 สาย ได้เคลื่อนกำลังออกจากฐานปฏิบัติการบ้านเชียงคำ อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา เพื่อกวาดล้างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่ออกมารบกวนขัดขวางการสร้างเส้นทางตามเส้นทางสายบ้านลุง บ้านปางหัก บ้านปางคา และบ้านป่าบง ซึ่งเป็นเขตติดต่อระหว่างอำเภอเทิงกับอำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ระหว่างการกวาดล้างตามเส้นทางดังกล่าวนั้น เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารและชุดคุ้มกันสร้างทางได้เกิดการปะทะกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อย่างรุนแรง โดยเฉพาะในวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมากำลังทหารภายใต้การนำของร้อยโทสุมงคลดิษฐบรรจงได้ถูกต่อต้านจากผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์บนดอยม่อนเคอโดยการระดมยิงปืน M16 อากาและจรวด RPG ลงมาอย่างหนัก แต่ร้อยโทสุมงคลกับกำลังทหารและชุดคุ้มกันสร้างทางภายใต้การบังคับบัญชานั้นไม่ยอมถอยได้ปักหลักยิงต่อสู้อย่างทรหดอดทนพร้อมกันนั้นได้วิทยุขอเครื่องบินสปุกกี้และเครื่องบินปอตเตอร์ของกองทัพอากาศจากจังหวัดน่านไปช่วยยิงสนับสนุนทางอากาศส่วนทางภาคพื้นดินนั้นก็มีกำลังอีกส่วนหนึ่งคอยยิงช่วยเหลือการปะทะดำเนินไปอย่างดุเดือดระหว่างนั้นปรากฏว่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ขว้างระเบิดดามแบบจีนเข้ามาสะเก็ดระเบิดได้ถูกร้อยโทสุมงคลเข้าที่ศีรษะและบริเวณหน้าท้องได้รับบาดเจ็บสาหัสพร้อมกับลูกน้องและเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มกันสร้างทางอีกหลายคนรวมทั้งสิ้นเกือบ 20 นายนอกจากนี้ยังมีพลทหารอีก1คนและเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มกันสร้างทางอีก4รวมเป็น5คนที่ยังไม่ทราบชื่อได้ถูกระเบิดเสียชีวิตในที่เกิดเหตุด้วย ในระหว่างที่กำลังมีการปะทะกันอยู่นั้นทางหน่วยเหนือได้ส่งเฮลิคอปเตอร์โดยจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อจะนำผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตออกมาจากพื้นที่ปะทะแต่เฮลิคอปเตอร์ไม่สามารถร่อนลงยังสนามบินฉุกเฉินได้เพราะถูกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นั้นยิงรบกวนตลอดเวลานักบินจึงต้องนำเครื่องไปลงที่ฐานบ้านยางหอมอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายห่างจากจุดปะทะไปกว่า 5 กิโลเมตรแล้วค่อยๆให้เจ้าหน้าที่ทหารในที่เกิดเหตุนั้นลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บมาขึ้นเครื่องอีกต่อหนึ่ง อย่างไรก็ตามทางด้านการกวาดล้างนั้นก็ยังคงดำเนินต่อไปโดยแหล่งข่าวแจ้งว่าการกวาดล้างได้พุ่งเป้าหมายไปยังดอยยาวดอยผาหม่นดอยขุนห้วยจะยินซึ่งมีเส้นทางยาวประมาณ 103 กิโลเมตรและเส้นทางดังกล่าวนี้อยู่ระหว่างอำเภอเทิงกับอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ส่วนดอยต่างๆเหล่านั้นเป็นที่มั่นสำคัญเป็นขุมกำลังใหญ่รวมทั้งเป็นแหล่งสะสมเสบียงอาหารของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ออกปฏิบัติการในครั้งนี้ได้ยึดมาได้เกือบทั้งหมดและเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปเคลียร์พื้นที่ในฐานของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นั้นก็พบผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ถูกยิงได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตกลาดเกลื่อนกว่า 50 ศพสามารถยึดปืน M16 อากาจรวด RPG และกระสุนชนิดต่างๆรวมทั้งเสบียงอาหารได้อีกเป็นจำนวนมาก พลตรีพร้อมเปิดเผยว่าการกวาดล้างครั้งนี้ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมพื้นที่บริเวณนั้นได้ทั้งหมดแล้วส่วนกำลังผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นั้นแหล่งข่าวเปิดเผยว่ามีจำนวนนับเป็นร้อยๆคนหลังจากที่ฝ่ายเจ้าหน้าที่ได้ออกกวาดล้างอย่างหนักกำลังผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ส่วนที่เหลือได้ซมซานหนีข้ามแดนไปยังประเทศลาว ทางด้านบริษัทอัคราอนงค์ซึ่งเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างสร้างทางที่ถูกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ออกมารบกวนตลอดเวลาที่ทำการก่อสร้างนั้นกระทั่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารและเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มกันสร้างทางได้ร่วมกันออกกวาดล้างครั้งนี้ได้เปิดเผยว่า เส้นทางระหว่างอำเภอเทิงกับอำเภอเชียงของนั้นได้ก่อสร้างมาแล้ว 3-4 ปี ยังเหลือระยะทางอีกเพียง 10 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น คิดว่าการกวาดล้างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ผลเช่นนี้ คงจะทำให้การสร้างทางสำเร็จในเวลารวดเร็ว สำหรับในระหว่าง 3-4 ปีที่ผ่านมานั้น ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ขัดขวางการสร้างทางอย่างหนักทำให้พนักงานสร้างทางและชุดคุ้มกันต้องสูญเสียชีวิตไปแล้วไม่น้อยกว่า 100 คน เครื่องจักรถูกทำลายคิดเป็นมูลค่าเงินไม่ต่ำกว่า 30 ล้านบาท สำหรับทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการปะทะกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในครั้งนี้นั้น ได้ถูกลำเลียงมาส่งยังโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าถนนราชวิถีเขตพญาไทกรุงเทพมหานคร เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 14 สิงหาคมจำนวน 6 นายด้วยกันคือ ร้อยโทสุมงคลดิษฐบรรจง ผู้บังคับกองร้อยที่ 2 กับลูกน้องอีก 5 ทั้งหมดได้ถูกนำเข้าไปรักษาตัวที่ห้อง 355 ตึกศัลยกรรมธนรัตน์ต่อมาผู้สื่อข่าวได้พบกับวีรบุรุษแห่งยุทธภูมิดอยม่อนเคอขณะที่นางพยาบาลกำลังให้น้ำเกลืออยู่ ร้อยโทสุมงคลซึ่งมีอาการดีขึ้นหน้าตาแจ่มใสเหมือนคนที่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยทั้งๆที่ตามบริเวณร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลที่เกิดจากสะเก็ดระเบิดได้เปิดเผยว่า ตนเองทำหน้าที่เป็นผบ.ร้อยที่ 2 ค่ายกาวิละเชียงใหม่และมีร้อยโทสัมพันธ์ปานศรีดาเป็นผบ.หมวด ร้อยโทสุมงคลเล่าต่อไปว่าเมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 12 สิงหาคมตนเองได้นำกำลังบุกเข้าไปยึดดอยม่อนเคอซึ่งเป็นฐานที่มั่นสำคัญของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์และผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในพื้นที่นั้นหวงแหนมากปรากฏว่าได้เกิดการปะทะกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มีการยิงต่อสู้กันจากนั้นจึงถูกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ขว้างระเบิดเข้ามาบริเวณที่กำลังฝ่ายตนกำลังซุ่มอยู่ทำให้ตนเองและลูกน้องได้รับบาดเจ็บรวมทั้งมีผู้เสียชีวิตด้วย